สำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเลขมงคลดังนี้ ห้าหกเจ็ดสี่หนึ่ง สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ท่านใดที่ดูแลคุณแม่ อายุของคุณแม่เป็นสื่อ หรือถ้าท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่าน หกสามสองหนึ่งเก้า ท่านที่เกิดในวันจันทร์ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ เป็นสื่อ สองหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ ท่านที่เกิดในวันอังคาร เลขล็อตเลขเหรียญเลขซิมซีจากพระราหู หรือเลขจากคนพิการเป็นสื่อ สองหนึ่งห้าแปดเก้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน กุมารหรือตาไข่ เลขธูปตาไข่ เลขจากกุมาร หรือเลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขที่ที่อยู่อาศัย เลขที่ร้านค้าที่คุณค้าขายเป็นสื่อ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดสอง ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ถ้ามีลูกหลานเด็กเล็กๆถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ คุณจะมีโชคกับเด็กเล็กๆ ส่วน หนึ่งสามเก้าหกแปด ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ อายุพ่อ อายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่ อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้ว คือสื่อนำโชคของคุณ สี่เก้าหนึ่งเจ็ดแปด คนวันศุกร์ช่วงนี้ก็ฝันแม่นนะคะ หรือเลขจากความฝันก็เป็นสื่อ หนึ่งหกแปดเก้าสามท่านที่เกิดในวันเสาร์นะ หรือสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อ หนึ่งสี่ห้าเก้าหก